สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์การสู้รบสงครามรัสเซียยูเครนที่ดูเหมือนว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับตั้งแต่วันพฤหัสมาแล้วนะครับจากเหตุการณ์ที่รัสเซียนี่นะครับยิงขีปนาวุธเข้าไปจากบริเวณดินแดนอัสตาคานนะครับไปที่เมืองดานิโปรเหตุการณ์วันนั้นนี่นะครับก็มีการกันประเมินกันคาดหมายกันมากมายว่าขีปนาวุธที่ยิงไปในครั้งนั้นมันเป็น ไอ ซี บี เอ็ม หรือไม่ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่รัสเซียโจมตีเข้าไปที่เมืองดานิโปรเปตรอฟด้วยขีปนาวุธพิสัยกลางทดลองนี่แหละครับหลังจากวันนั้นผ่านมาเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นที่รู้กันแล้วนะครับว่าขีปนาวุธตัวนั้นมันกลายเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางหรืออาจจะกลายเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้นะครับที่ชื่อว่า CEDAR แม้ว่าวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนี่นะครับจะพูดว่าขีปนาวุธที่มีการใช้งานในวันนั้นก็คือโอริสนิกแต่ไม่ว่าจะเป็นโอริสนิกหรือว่าเป็น CEDAR ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้หรือว่าขีปนาวุธพิสัยกลาง ยูเครนก็กลายเป็นพื้นที่ทดสอบของขีปนาวุธรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่ารัสเซียทดสอบใช้ อาวุธจริงทดสอบในพื้นที่สนามรบจริงติดอย่างเดียวที่รัสเซียไม่นำมาใช้ในการทดสอบนั่นก็คือไม่ได้ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์มาด้วยเท่านั้นเองแต่การที่รัสเซียนี่นะครับใช้พื้นที่ยูเครนในการทดสอบโดยเฉพาะที่ดานิโปรนี่นะครับดานิโปรมันก็เลยกลายเป็นเมืองแรกของยูเครนที่ได้รับเกียรติในการใช้ขีปนาวุธ ไอ อาร์ บี เอ็ม ซึ่งดูแล้วล่ะครับมันไม่เป็น ไอ ซี บี เอ็ม แน่นอนมันอาจจะเป็น ไอ อาร์ บี เอ็ม หรือว่าเป็นอาวุธพิสัยใกล้ในการโจมตี ถึงมันจะไม่เป็น ไอ ซี บี เอ็ม แต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ทางยุทธศาสตร์นะครับใกล้เคียงกับ ไอ ซี บี เอ็ม เรียกได้ว่าอยู่ช่วงปลายสุดของขีปนาวุธพิสัยกลางก่อนจะกลายเป็น ไอ ซี บี เอ็ม เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันทำให้สงครามมันยกระดับกลายเป็นการใช้อาวุธที่ เกือบจะข้ามทวีปนะครับในการที่โจมตีเข้าไปดินแดนของยูเครนท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันก็เลยมีการ ประมวลการมีการตั้งคำถามกันเหมือนกันนะครับว่าเหตุใด การโจมตีของรัสเซียครั้งนี้ไม่โจมตีเข้าไปในกรุงเคียฟทำไม รัสเซียโดยผู้นำปูตินนี่แหละครับจึงตัดสินใจโจมตีเข้าไปเมืองดานิโปรซึ่งถือว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมทางการผลิตอาวุธสำคัญของรัสเซียอันที่หนึ่งอันที่สองดานิโปรเป็นเมืองที่มีระบบป้องกันภัยอากาศน้อยที่สุดในเรื่องของกระบวนการระบบป้องกันภัยอากาศที่มีอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าเหมือนว่าเหตุผลสำคัญนี่ครับมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าที่ดานิโปรมันมีระบบป้องกันภัยอากาศที่อ่อนแอที่สุดนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นสาเหตุหนึ่งในการที่รัสเซียตัดสินใจในการโจมตีด้วยขีปนาวุธ ไอ อาร์ บี เอ็ม เข้าไปในพื้นที่ดานิโปรท่านผู้ฟังครับรัสเซียนั้นอาจจะกลัวว่ายูเครนจะสามารถยิงขีปนาวุธ CEDAR ลูกใหม่ของตนเองตกด้วยระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตของยูเครนนั่นก็คืออาจจะกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่รัสเซียโจมตีเมืองดานิโปรในครั้งนี้แทนที่จะเป็นกรุงเคียฟซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ท่านผู้ฟังครับ แต่ก่อนนั้นท่านผู้ฟังครับเรานั้นถูกทำให้เชื่อนะครับว่าอย่างระบบป้องกันภัยอากาศทรัสนี่แหละครับมันจะสามารถจัดการหรือว่าป้องกันขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม อย่างโทโพลหรือว่ายาของรัสเซียได้แต่สถานการณ์ปัจจุบันนี่เลยครับมันยังไม่มีใครทดลองใช้งานมันยังไม่มีใครเอานำระบบทรัสนี่เลยครับไปป้องกัน ไอ ซี บี เอ็ม ยาหรือว่าโทโพลของรัสเซียหรือว่ารัสเซียนี่แหละครับก็ยังไม่เคยยิงจริง ไปในพื้นที่ศัตรูจริงทั้ง ไอ ซี บี เอ็ม โทโพลหรือว่ายานี่แหละครับเพราะนั้นการที่ยังไม่มีใครทดลองใช้งานนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ปูตินนี่แหละครับสามารถเคลมได้ว่าขีปนาวุธของเขานั้นยังไม่มีอาวุธต่อต้านอากาศยานใดที่จะจัดการได้เหตุการณ์มันก็เหมือนกับการที่ปูตินบอกว่าอิสคันเดอร์หรือว่าคินซานหรือว่าเคอร์ซอนนี่แหละครับเป็นขีปนาวุธที่ไม่มีใครที่จะสกัดกั้นได้ตั้งแต่ช่วงต้นของสงคราม แต่กลับกลายเป็นว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี่เลยครับทั้งอิสคันเดอร์ทั้งคินซานทั้งเซอร์คอนนี่เลยครับ มันถูกระบบป้องกันภัยอากาศของอเมริกาโดยเฉพาะแพทริออตแพ็กสองแพ็กสามนี่เลยครับซึ่งดูเหมือนว่ามันไปจัดการขีปนาวุธต่างๆของรัสเซียด้วยไม่รวมขีปนาวุธล่อนอย่าง เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เค เอช ห้าเก้า แบบนี้เนี่ยครับซึ่งดูเหมือนว่ามันกลายเป็นเป้าหมายที่อย่างง่ายดายของระบบป้องกันภัยอากาศยูเครนเพราะฉะนั้นการที่ไม่สามารถจัดการได้ในเรื่องของ ไอ ซี บี เอ็ม รัสเซียนี่เลยครับมันก็เลยทำให้รัสเซียตอนนี้ยังคงครองความยิ่งใหญ่ว่า ไอ ซี บี เอ็ม ของรัสเซียนั้น ยังไม่มีระบบต่อต้านอาวุธใดๆจัดการได้ผู้ฟังครับลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเผื่อวันนั้นนี่นะครับ ปูตินใช้ขีปนาวุธที่ยิงจากอัสคาทานนี่แหละครับยิงเข้าไปสมมติไปที่กรุงเคียฟแล้วระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตมันจัดการได้หรือว่ายิงขีปนาวุธตัวใหม่ล่าสุดที่ถือว่าเป็นความลับล่าสุดของรัสเซียสามารถแพทริออตสามารถจัดการได้นี่แหละครับ ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนที่มันจะจัดการได้เนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นหายนะสำหรับรัสเซียดังนั้นรัสเซียจึงตัดสินใจไม่กล้าและไม่เสี่ยงที่จะโจมตีกรุงเคียฟนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญรัสเซียตระหนักดีนะครับว่าระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตนั้นมันมีจำนวนน้อยที่ดะนิโปรดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจทดสอบหรือว่าสาธิตขีปนาวุธใหม่ระหว่างการโจมตีที่เมืองดะนิโปรแห่งนี้ท่านผู้ฟังครับรายงานล่าสุดมันจึงกลายเป็นว่าการโจมตีที่เมืองดะนิโปรนั้นดำเนินการโดยใช้ขีปนาวุธพิสัยใกล้ CEDAR นะครับใช้เวลาในการเข้าใกล้จรวดจากภูมิภาคอัสตราคานนี่ครับไปถึงเป้าหมายที่ดะนิโปรเนี่ยใช้เวลา สิบห้า นาทีนั่นก็คืออาจจะกลายเป็นเหตุผลสำคัญในการโจมตีครั้งนี้ท่านผู้ฟังครับหน่วยงานข่าวกรองทางทหารของยูเครนหรือว่า เอช ยู อาร์ นี่เลยครับรายงานนะครับว่าขีปนาวุธพิสัยกลางหรือว่าพิสัยใกล้ที่รัสเซีย ใช้โจมตีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนไปยังเมืองดะนิโปรนั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบขีปนาวุธ CEDAR จึงซึ่งทดสอบในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัสเซียมีส่วนร่วมในการพัฒนา ขีปนาวุธ CEDAR ซึ่งได้รับการทดสอบที่ไซต์ทดสอบคาปูซินยาในปี สองพันยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งดูเหมือนว่าโครงการพัฒนาขีปนาวุธ CEDAR นี่แหละครับมันจะกลายเป็นความลับสุดยอดของทางฝั่งปูตินเหมือนกันท่านผู้ฟังครับแถลงการของ เอช ยู อาร์ นั้นออกมาหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนี่นะครับกล่าวสุนทรพจน์ทางโทรทัศน์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาในเรื่องของการโจมตีครั้งนี้นะครับว่าปูตินบอกว่าเป็นการใช้ขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซีย ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยกลาง ไอ อาร์ บี เอ็ม ที่เรียกว่าโอเรสนิกซึ่งขีปนาวุธดังกล่าวนี่นะครับถูกยิงจากเขตอัสตราคานของรัสเซียไปที่เมืองดะนิโปรด้วยระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนะครับใช้เวลาเดินทาง สิบห้า นาทีขีปนาวุธดังกล่าวนั้นติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ถึง หก หัวรบโดยแต่ละหัวนี่เลยครับมันจะกระจายหัวระเบิดได้ระเบิดย่อยได้อีก หก หัวความเร็วในการเคลื่อนที่ช่วงสุดท้ายก่อนที่ขีปนาวุธมันจะถึงเป้าหมายเนี่ยครับสูงถึง สิบเอ็ด มัคและความเร็วในชั้นบรรยากาศนี่ หนึ่ง มัคเพราะฉะนั้นความเร็วที่มันสูงขนาด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่เลยครับในบรรยากาศเพราะฉะนั้นการที่มันแตกตัว หก หัวหัวละ หก ลูกนี่นะครับมันก็คือระเบิด สามสิบหก ลูกที่สามารถบังคับทิศทางได้ในช่วงปลายของการโจมตีเพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นระบบทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลาง และมันเป็นอาวุธนิวเคลียร์การที่พวกเขาใช้มันนี่แหละครับบรรลุบรรจุอาวุธนิวเคลียร์ถือว่าเป็นการเตือนจากพวกเขาการที่ยิงเข้ามาดะนิโปโดยที่มันไม่มีการบรรทุกหัวรบนี่แหละครับมันเป็นการส่งสัญญาณเตือนชัดเจนว่า ขีปนาวุธเหล่านี้ที่มันไปกระทบที่เมืองดานิโปรนี่นะครับมันก็กลายเป็นภัยคุกคามสำคัญของรัสเซียรวมถึงภัยภัยคุกคามสำคัญของยูเครนรวมถึงชาตินาโต้ที่อยู่ในรัศมีการโจมตีด้วยท่านผู้ฟังครับการพัฒนาครั้งล่าสุดของรัสเซียนั้นเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นตอนของการเป็นต้นแบบและปัจจุบันนั้นยังไม่ได้อยู่ในสายการผลิตจำนวนมากเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยเป็นว่าขีปนาวุธ CEDAR ตัวนี้เนี่ยครับมันอาจจะมีเพียงต้นแบบแค่ สองถึงสาม ลูกเท่านั้นเองแต่การทดสอบของปูตินครั้งนี้เนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งที่เขานั้นต้องการที่จะทดสอบในหลายๆสิ่งทดสอบในเรื่องของความเร็วทดสอบของเรื่องการแยกของหัวระบบหัวระเบิดการบังคับทิศทางนี่แหละครับเป็นสิ่งที่บรรลุเป้าหมายที่ปูตินสั่งโจมตีในครั้งนี้สื่อรัสเซียนี่ครับได้มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาขีปนาวุธที่เรียกว่าระบบ CEDAR นี่นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเรียกมันว่าระบบยุทธศาสตร์ยุคใหม่ ท่านผู้ฟังครับข้อมูลที่ทราบเกี่ยวกับขีปนาวุธโอลิสนิกที่ปูตินมีการกล่าวถึงนั่นนะครับดูเหมือนว่ามันจะมีน้อยมาก แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านทางทหารนี่ก็มีการบอกนะครับว่าขีปนาวุธนี้นะครับมันอาจจะเป็นรุ่นดัดแปลงของ ไอ อาร์ บี เอ็ม Rubezh ก็เป็นได้ซึ่งมีรายงานนะครับว่า อาร์ เอส ยี่สิบหก Rubezh นี่แหละครับพิสัยการยิงจริงๆแล้วมันอาจจะสูงถึง หกพัน กิโลเมตร ขึ้นไปเหมือนกันและสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้สี่หัวแต่ละหัวเนี่ยมันมีน้ำหนักบรรทุกประมาณ ศูนย์จุดสาม เมกะตันนั่นก็คือขีปนาวุธ อาร์ เอส ยี่สิบหก Rubezh ท่านผู้ฟังครับหน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครนนี่แหละครับมีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าขีปนาวุธดังกล่าวนั้นมันเป็น ไอ อาร์ บี เอ็ม ชนิดที่เรียกว่า CEDAR นะครับโดยระบุว่าขีปนาวุธดังกล่าวนั้นเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สิบเอ็ด มัคและใช้เวลาเดินทาง สิบห้า นาทีจนถึงเป้าหมายระยะการเดินทาง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรซึ่งขีปนาวุธดังกล่าวนั้นมันสามารถกระจายตัวจากหัวรบนี่เลยครับได้อีกหัวรบกลายเป็น สามสิบหก หัวรบเมื่อจะถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นข้อสันนิษฐานที่มันมีถึง หก หัวแต่ละหัวมันกระจายได้ หก หัวรบนี่เลยครับข้อสันนิษฐานนั้นมันได้รับการสนับสนุนจากการตรวจสอบภาพวิดีโอที่มันมีเผยแพร่นะครับทางสื่อโซเชียลนี่นะครับโดยเฉพาะของวิดีโอของ บี บี ซี Verify นี่นะครับที่เกิดขึ้นระหว่างการโจมตีแม้ว่าภาพนี่แหละครับมันอาจจะไม่ชัดเจนมากนักแต่ในเรื่องของ แสงที่มันเห็นวาบหกครั้งนี่แหละครับบนท้องฟ้ายามค่ำคืนได้อย่างชัดเจนในขณะที่แสงวาบแต่ละครั้งนี่แหละครับมันจะเห็นองค์ประกอบดวง กลุ่มระเบิดนี่แหละครับกระสุนระเบิดถึงหกนัดเพราะฉะนั้นมันก็เห็นแล้วนะครับว่าการที่แสงวาบหกครั้งและแต่ละครั้งนี่แหละครับมันมีแสงย่อยๆอีกหกหัวนั้นมันก็คือขีปนาวุธ CEDAR ของรัสเซียนี่แหละครับ สถานที่การทดสอบที่มันไปกระทบครั้งนี้ก็คือศูนย์อุตสาหกรรมที่เมืองดานิโปรซึ่งมันก็อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองดานิโปรท่านผู้ฟังครับ ความสามารถในเรื่องของการที่มันสามารถติดตั้งหัวระเบิดได้ถึงหกหัวและแต่ละหัวที่มันกระจายหัวระเบิดได้อีกหกหัวนี่แหละครับหกหัวย่อยนี่แหละครับรวมๆแล้วมันกลายเป็นสามสิบหกลูกนั้นความเร็วต่อจากนี้นี่ครับมันก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ายิ่งขีปนาวุธนี่นะครับยิ่งมันเดินทางด้วยเร็วเท่าไหร่มันก็จะยิ่งถึงเป้าหมายได้เร็วเท่านั้นยิ่งมันถึงไปเป้าหมายได้เร็วเท่าไหร่โอกาสที่มันถูกระบบป้องกันภัยอากาศจัดการหรือว่าต่อต้านนี่นะครับมันก็จะน้อยลงเท่านั้นซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับขีปนาวุธพิสัยไกลนี่นะครับก่อนที่มันจะถึงเป้าหมายได้นี่นะครับมันจะต้องยิงขึ้นเป็นวิถีโค้งขึ้นไปในชั้นบรรยากาศและยิงลงมาตามเส้นทางที่คล้ายกันเพื่อไปยังจุดเป้าหมายแต่ขณะที่มันล่อนลงนี่แหละครับมันก็จะเร่งความเร็วและได้รับพลังงานจลน์จากการแรงโน้มถ่วงของโลกพลังงานจลน์ที่มันมากขึ้นนี่ครับมันทำให้มีทางเลือกมากขึ้นสิ่งนี้เนี่ยครับทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปหาเป้าหมายได้อย่างง่ายดายรวมถึงการที่มันสามารถบังคับทิศทางได้นี่แหละครับมันยิ่งทำให้การสกัดกั้นด้วยระบบป้องกันขีปนาวุธพื้นสู่อากาศใดๆนั้นอย่างเช่นระบบแพทริออตของอเมริกานี่นะครับมันเป็นเรื่องยุ่งยากเป็นพิเศษเหมือนกันซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับกองทัพที่ในเรื่องของการหาอุปกรณ์ป้องกันแต่ยิ่งความเร็วมันยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่นี่แหละครับมันก็จะก่อความยุ่งยากในการที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศมันจะไปจัดการได้นี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ปูตินนั้นน่าจะให้ความสำคัญในเรื่องของความเร็วนี่แหละครับในการประกาศตัวเป็นขีปนาวุธประเภทใหม่ชนิดนี้ท่านผู้ฟังครับในเรื่องของขีปนาวุธรัสเซียที่ยิงเข้าไปในดินแดนยูเครนนี่แหละครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะถูกระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนจัดการได้เพราะฉะนั้นการที่ยูเครนสกัดกั้นได้เนี่ยครับถือว่าเป็นตัวเลขไม่ธรรมดาแต่ความเร็วที่มันมากขึ้นนี่แหละครับของขีปนาวุธตัวใหม่ที่รัสเซียอ้างว่าเป็นขีปนาวุธชนิดใหม่นี่นะครับมันก็อาจจะทำให้ลดเปอร์เซ็นต์ของระบบป้องกันทางอากาศที่สามารถไปจัดการได้ให้มันลดลงการที่ความเร็วมันเพิ่มขึ้นและจัดการได้ยากนี่แหละครับมันก็จะทำให้สมรรถนะหรือว่าขีปนาวุธของรัสเซียนี่นะครับโจมตีเข้าไปดินแดนของยูเครนได้ดีมากขึ้นท่านผู้ฟังครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของรัสเซียได้มีการกล่าวเอาไว้นะครับว่าเป็นไปได้มากว่าขีปนาวุธรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับมันถูกพัฒนาและถูกจัดและยังถูกจัดเป็นชั้นความลับมาจนถึงปัจจุบันและเป็นขีปนาวุธระดับ บนสุดของระยะกลางเรียกได้ว่ามันใกล้เคียงความเร็วสูงสุดของระยะกลางก็คือ ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตรท่านผู้ฟังครับมันมีแนวโน้มนะครับว่าตอนนี้นะครับการจัดการขีปนาวุธพิสัยกลางรุ่นใหม่ของรัสเซียที่มีสายพิสัยทำการที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน กิโลเมตรนี่แหละครับมันอาจจะขยายได้ถึง ห้าพัน กิโลเมตร แต่มันก็ไม่ใช่ขีปนาวุธข้ามทวีป เพราะนั้นการจัดชั้นในเรื่องของระยะทางนี่แหละครับมันเป็นเรื่องสำคัญที่ปูตินต้องการที่จะให้อยู่ในระยะนี้ เพราะว่าถ้าเป็น ไอ ซี บี เอ็ม นี่แหละครับถ้าเผื่อจะมีการใช้งานนี่นะครับมันจะต้องแจ้งไปทางฝั่งของอเมริกา ซึ่งเป็นข้อตกลงที่อเมริการัสเซียทำกันไว้ แต่ถ้าเผื่อความเร็วถ้ามันไม่ใช่ ไอ ซี บี เอ็ม นี่แหละครับ ไอ อาร์ บี เอ็ม นี่แหละครับมันอาจจะไม่จำเป็นต้องแจ้งไปทางอเมริกาก็เป็นได้ หรือถ้าเผื่อเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้นะครับใกล้เคียงกับอิสคันเดอร์นี่นะครับมันก็ไม่จำเป็นต้องไปแจ้งให้กับทางฝั่งอเมริกา ซึ่งสถานการณ์ที่พิสัยของมันไม่เป็น ไอ ซี บี เอ็ม นี่แหละครับมันกลายเป็นปัญหาหลัก เพราะว่ามันกลายเป็นว่าขีปนาวุธชุดใหม่ของรัสเซียนี่นะครับมันคุกคามยุโรปโดยตรงรวมถึงยูเครนด้วย แต่มันไปไม่ถึงอเมริกา เพราะฉะนั้นการไปไม่ถึงอเมริกาเนี่ยนะครับอเมริกาอาจจะไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอเมริกาก็อาจจะไม่แสดงความหงุดหงิดสักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่ายุโรปนี่แหละครับและยูเครนนี่แหละครับจะได้รับผลกระทบกระทบเต็มๆจากการที่ปูตินผลิตอาวุธตัวใหม่ขึ้นมาในอาวุธพิสัยกลางที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นเวอร์ชั่นของระบบขีปนาวุธยาเอ็มนี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็น ไอ ซี บี เอ็ม ตัวหนึ่ง การที่ลดระดับขีปนาวุธ ไอ ซี บี เอ็ม ลงให้มันกลายเป็นพิสัยกลางนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นจุดประสงค์สำคัญของรัสเซียในการที่พัฒนาอาวุธตัวใหม่ขึ้นมาท่านผู้ฟังครับมันมีรายงานนะครับว่าตอนนี้รัสเซียได้เริ่มผลิตขีปนาวุธรุ่นใหม่เมื่อปีที่แล้ว โดยมีหัวรบนิวเคลียร์แบบเคลื่อนที่ได้อิสระมากขึ้นเนี่ยแหละครับเป็นตัวธงผู้เชี่ยวชาญนะครับกล่าวเอาไว้นะครับว่าถ้าเผื่อเป็นโอริสนิกนี่ครับถ้ามันถูกสร้างขึ้นนั้นอาจจะใช้ขีปนาวุธอิสคันเดอร์พิสัยไกลนี่ครับที่มีใช้กันอยู่ทั่วไปในยูเครนปัจจุบัน แต่อาจจะมีการเพิ่มเติมด้วยการใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เขาบอกว่าเมื่อฤดูใบไม้ผลิที่แล้วนี่ครับมีการใช้งานขีปนาวุธอิสคันเดอร์พร้อมเครื่องยนต์ที่ขยายขนาดขึ้นนี่เลยครับที่ไซต์ทดสอบคาปูชินยาแห่งนี้ ซึ่งมันก็อยู่ทางตอนใต้ของรัสเซีย เพราะฉะนั้นมันก็อาจกลายเป็นไปได้นะครับว่าโอเลสนิกที่ยิงมานี่นะครับมันอาจจะเป็นขีปนาวุธที่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาถูกยิงเข้ามาในยูเครนก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันยิงมาจากไซต์ทดสอบเดียวกัน ด้วยความเร็วที่สูงถึง สิบเอ็ด มัคนี่แหละครับ โอเลสนิกนั้น เขาบอกว่ามีความสามารถในการเอาชนะระบบป้องกันขีปนาวุธสมัยใหม่ที่มีอยู่ได้ทั้งหมด เขายังบอกอีกนะครับว่าสามารถทำลายบังเกอร์ที่ได้รับการป้องกันอย่างดีและระดับความลึกมากโดยไม่จำเป็นต้องใช้หัวรบนิวเคลียร์แม้ว่ามันจะไม่มีหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันถูกทำลายโดยเฉพาะที่ดะนิโปรแต่การที่ ขีปนาวุธดังกล่าวมันมีหัวรบนิวเคลียร์นำวิถีหลายหัวนี่เลยครับและการที่หัวรบนิวเคลียร์มันมาถึงเป้าหมายเดียวๆกันพร้อมๆกันนี่เลยครับมันจึงแทบจะเป็นไปได้ในการที่จะป้องกันเพราะนั้นขีปนาวุธพิสัยไกลของขีปนาวุธพิสัยใกล้หรือว่าพิสัยกลางของรัสเซียครั้งนี้นี่ครับจึงถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่สุดต่อยูเครนและยุโรปในความขัดแย้งครั้งนี้ระบบที่เร็วกว่าและก้าวหน้ากว่านี่นะครับมันก็จะทำให้สิ่งนี้ทวาทวีความรุนแรงมากขึ้นในสงครามที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ